เอาเลยครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาลุยกันต่อเลยเนาะก็ดูจากสภาพวันนี้คือแบบ มันมืดแล้วอะ เราควรจะทำไงดีอะ ผมคิดว่าเราน่าจะไปนอนได้มั้ง นอนไม่ได้แฮะ เอ๊ะจะทำไงดีเนี่ย โอ้โหแล้วมันมืดมากเลย กดอะไรใช้ไฟฉายเนี่ย เอ๊ะ เราไม่มีไฟฉายใช่ไหมโอ้เนี่ยสามารถอัพได้เพราะว่าเลเวลเราขึ้นใช่ไหม ผมน่าจะอัพแบบว่าเรี่ยวแรงสักหน่อยแล้วกันเนาะ เราจะได้แบบวิ่งได้เยอะขึ้นโอ้โหแล้วมันมืดมากๆเลย ไฟฉายก็ไม่มี โอ้ my god จบแล้วแต่ก็ไม่น่าจะเป็นไรเนาะ เรามีอาวุธใหม่ เราก็น่าจะแบบน่าจะลุยได้อยู่ เดี๋ยวผมจะไปค้นหาบ้านนะครับผม ในบ้านน่าจะมีของดีให้ เอ๊ะ อุ้ยซอมบี้มันเห็นเหรอ อย่าเพิ่งเห็นนะอย่าเพิ่งเห็นนะขอร้องขอร้อง บรรยากาศตอนกลางคืนมันก็น่าขนลุกเหมือนกันนะเนี่ย มันทำให้เราอดคิดไม่ได้เลยว่า ข้างหน้าจะมีอะไร ไฟฉายก็ไม่มี เอาละ หาของหาของอย่างเดียว ของว่างแฮะ โอ้ งั้นเราย่องแล้วกันเนาะ อุ้ย นี่ไงซอมบี้ อย่าละอย่าละ มาดิ เอาสิเอาสิ อุ้ยอุ้ยติด โอ้โหติดกำแพง โอเคโอ้โอ้ย แต่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห เมื่อกี้มันติดอันนี้ไง ตรงนั้นก็มีซอมบี้นะฮะ เราจะไม่เข้าไปยุ่ง ค่อยๆไปแล้วกัน ตอนนี้มันมืดมากๆเลย เอ๊ะ รถไม่มีอะไรนะครับ โอ้โหมันมืดเกินอ่ะมืดจนแบบมองไม่เห็น หลังรถก็ไม่มีอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูตรงรถคันนั้นนะครับผม โอ้ มืดมากๆเลย หลังรถคันนี้มีอะไรไหม โอเคยังมีของอยู่นะฮะ ได้ภาพมานะครับผม คือผมมองไม่เห็นจริงนะ คือแบบมองไม่เห็นจริงผมไม่น่าจะมีไฟฉายแหละ ผมรู้จักตรงแล้ว โอ้โหเสียงปิดรถโคตรดังเลยนะเอาจริง ไม่มีอะไรนะผมโอ้โหปิดดังขนาดนี้ซอมบี้ไม่ไดีนก็บ้าแล้ว อ่าโอเคผมอยากจะเข้าไปนอนเหลือเกินนะฮะดูจากสภาพร่างกายของเรา เราก็เริ่มหิวเหมือนกัน ผมคิดว่าตื่นมาน่าจะหิวจะจัดเลยอ่ะ โอ้โหมันมืดเกินเนี่ย ผมคิดว่าผมอาจจะต้องทำไฟฉายว่ะ อย่างน้อยก็ได้น้ำนะ คือแบบมันทนทนหน่อยนะครับเพื่อนๆมันอาจจะมืดๆหน่อย อ๋อมองไม่เห็นอะไรเลยโว้ย มืดเกิน ในบ้านหลังนี้มีของแค่นี้เหรอ ผมคิดว่าน่าจะมีแค่นี้แหละ ป่ะ ตรงนี้เป็นทางไปไหนก็ไม่รู้นะฮะ ผมจะลองกลับบ้านไปดูดิว่าเราสามารถไปนอนได้หรือเปล่า พอไม่งั้นแล้วเนี่ย เราจะแย่มากๆทำอะไรไม่ได้เลย มันมืดมืดไปหมดทุกอย่าง โอ้ย ทั้งมืดทั้งเหนื่อย อันนี้ไฟฉายทำไม่ได้นะครับ อันนี้ล่ะ มีแฟลชลง flashlight ไหม ไม่มีนะฮะ เดี๋ยวเราไปนอนเตียงดิ นอนไม่ได้ด้วยนะฮะ โอ้โห จบแล้ว นอนไม่ได้อะ ตอนนี้เราเริ่มหิวก็ขอกินหน่อยแล้วกัน แล้วก็น้ำไปด้วย อือหือแสดงว่าตัวละครอาจจะยังง่วงไม่สุดนะฮะ โอ้โหมืดมาก อันนี้น่าจะเป็นที่คราฟแบบ น่าจะพวกเครื่องยนต์พวกอะไรแน่ๆเลยดูดิ มันหาอะไรเอาเครื่องยนต์มาคราฟ ผมว่าอันนี้สามารถสร้างได้แต่ว่า เราต้องการเหล็กอีก งั้นเราก็ต้องไปหา ผมบอกเลยนะว่า ผมมองไม่เห็นจริงๆนะครับ อันนี้แบบมืดจริงๆ และเกมมันปรับแสงไม่ได้ด้วย ผมบอกเลย อาศัยสายตานั้นมันมาแน่มันมาแน่ มาสิมาสิ รู้สึกว่าที่ผมจะเห็นอยู่ มันเอาแน่มันเอาแน่เชื่อผม มืดมากๆโอ้ยมองไม่เห็นเลยโว้ย อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าหมู่บ้านกันนะฮะ เกิดเป็นเรามันลำบากจริงๆอุ้ย โอ้ข้างหน้าข้างหน้ามันมองไม่เห็นครับ ผมมองไม่เห็นจริงๆนะจริง โอ้โอ้โอ้ โอเค โอ้โอ้โอ้ โอเค เอาไปไหนวะไปไหนไปไหนไปไหนอย่าอย่า โอ้โอ้โอ้ มันเหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อยอย่าเพิ่ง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 เพิ่ง มาดิมาดิ ไม่โดนได้ไงวะ อุ้ยมัน โอ้ตีไม่โดนเหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อยโอ้โอ้ขนาดอัพหลอกความเหนื่อยมาแล้วเนี่ย โอ้ตาย <laughs> เฮ้ย ตัวละครก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยง่ายเหลือเกิน ไปไปหาของต่อนะครับ มันมืดจนมองไม่เห็นเนี่ย เมื่อกี้ผมก็เดินด้อมด้อมด้อมไปมองไม่เห็น เอาแล้ววิ่งไปได้ด้วยนะ วิ่งคือแบบส่งเสียงเลยอะ นั่นไงข้างหน้าข้างหน้า มันหันมาแล้วมันหันมาแล้ว เอาสิเอาสิ เอาสิ เอาสิเอาสิยังไงยังไง <laughs> ไม่มีอะไรเลยเหรอ เอ๊ะ หลังรถหลังรถมีไหม ไม่มีฮะ โอ้โหในบ้าน แย่แล้ว ดูนี่เจอละ เดี๋ยวดูท้ายรถหน่อยดิว่าน่าจะมีของอยู่ อันนี้ดูไม่ได้ จะเข้าบ้านหลังนี้ยังไงเนี่ย โอ้โอ้ย กว่าจะมองเห็น มาเลยเพื่อน เอาสิเอาสิ เอาสิยังไงอยู่ไหนโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดน โอเค โอ้ย <laughs> เหนื่อยด้วย แต่ไม่เป็นไรโดนสองสามที จะไปหลังไหนดีครับเนี่ย มันมีแต่รั้วเต็มหมดเลย คือเราจะเดินอ้อมไปทางนี้มันจะได้ป่ะไม่รู้นะ มันมืดมากนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะ มันปรับแสงไม่ได้ด้วยผมก็พยายามแบบเล่นดีๆอยู่ มันต้องเข้าได้ดิ มันรู้สึกว่ามันเข้าไม่ได้ฮะกำแพงมันเยอะมากๆเลย โอเคต้องหาทางเข้าอ่ะ โอเค ดาวเต็มฟ้าเลยนะฮะ แต่พื้นล่างนี่คือแบบมืดตึ๊บๆ ป่ะเดี๋ยวเราไปตรงนู้นก่อนแล้วกัน มาซอมบี้ตัวหนึ่งครับผมตรงนี้ มาเลยเพื่อน โอ้ยโอ้ยเอาสิสิยังไง ยังไงครับ โอ้โอ้โอ้ เนี่ยโอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ค้าง กระตุกกระตุกแป๊บนึง เอาก่อนเอาก่อน โอ้ยเหนื่อยง่ายเว้ย โอ้ยอะไรครับเนี่ย โอ้ย เหนื่อยชิบเป่ง กับการรับมือซอมบี้พวกนี้มันยากจริงๆตอนกลางคืนเนี่ย มาเลยอีกตัวหนึ่งใช่ไหม ขอ ขอขอเต็มหัวแล้วกัน อุ้ย โอ้โหหัวหัวระเบิดเลยเมื่อกี้ผมแดดเข้าไปหามันเอง เจ็บเลย หิวข้าวซะด้วยนะไปกินของก่อนแล้วกัน แต่ตรงนี้มีรถนะฮะ ไปดูตั้งหน่อยดิเผื่อมีของ ของว่างแฮะ เฮ้ยเหมือนมีน้ำมันด้วยเหมือนถังน้ำมันอ่ะ โอ้ของเต็มเลยอ่ะเราต้องทำตู้เก็บของด้วยนะเนี่ย แย่แล้วครับ ของว่างฮะ เหมือนได้ยินเสียงซอมบี้มันตะโกนนะ ฝากเข้าไปในบ้านหลังนี้ดีกว่า โอ้ยชีวิต ขอแล้วกันนะฮะ ถึงแม้ตัวเองจะแบกของเยอะก็ตาม เข้าไปได้ไหม ไม่ได้แฮะ โอ้โหมันมืดจนแบบเพื่อนๆจะมองไม่เห็นเลยอะผมต้องทำไฟฉายว่ะ เอาจริงคือแบบต้องฟาร์มเหล็กกับเยอะมากๆอ่ะ ไม่งั้นแล้วเพื่อนๆคงแบบ เห็นภาพมืดมากๆเอ๊ะ เหมือนได้ยินเสียงซอมบี้ ปิดประตูแป๊บ เอ๊ะ เอาแน่เอาแน่มาแน่ ไม่มีอะไรเลยแฮะ โอเคได้เหล็กมา มีที่นอนตรงนี้ ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลย อุ้ย โอ้ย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  โอ้ยติดติดติด ติดกระแพงติดกระแพงกันนึง ติดเสาติดเสา เอาซิเอาซิโอ้ยเกือบตาย <laughs> ได้แต่ไม้แฮะ มองไม่เห็นแฮะ โอ้ตอนนี้ของเราใกล้เต็มละ เวลอัพยัง ไกลแล้วนะผมผมว่าเราน่าจะไปก่อนดีกว่า มันมืดมากๆคือหลอดความง่วงผมเริ่มหมดแล้วอะตอนนี้เวลาห้าทุ่มอะคิดดูดิ มันค่อนข้างจะนานแล้วเนี่ยเช้าๆเนี่ยผมว่าผมต้องนอนพักก่อนวะ เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเรานอนไม่ได้ด้วยทำไมวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยหมามันมา มาสิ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  มาสิ โอ้ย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  ไอ้นี่มันลำเก่งไว้เฮ้ย โอ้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  โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเฮ้ยค้าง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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่ โอ้ย โอ้โหมันไวนักเกือบแล้ว painkiller ด่วนด่วน <laughs> เกือบตาย <laughs> เวลาเราวิ่งเร็วๆมันจะมันจะเพิ่มเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ บอกเลยว่ารับมือยากมากๆ ป่ะ <laughs> อยู่ในนี้ก่อนดีกว่าน่าจะ work สุด ทำไมเตียงนอนมันนอนไม่ได้อะ เดี๋ยวนะผมขอรื้อหน่อยดิ ทำไมมันนอนไม่ได้ครับผมอยากรู้แค่นี้ เอ๊ะ มันยังไงเนี่ย หรือซอมบี้มันเยอะหรือยังไง เดี๋ยวลองดูอันนี้ ปอก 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 <laughs> นอนไม่ได้อ่ะ ตัวละครเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยความง่วง โอ้ยังขาดของอยู่นะฮะ โอ้โหขาดเหล็กขาดอะไรเยอะเลย ตู้เก็บของสามารถสร้างได้แล้ว ผมคิดว่าเราควรจะสร้างนะ เอาเฮ้ยง่วงนอนครับผม เริ่มง่วงแล้วเริ่มง่วงแล้วสภาพน่าจะเริ่มง่วงแล้ว โอ้ทำไมมันนอนไม่ได้ดีอ่ะ นอนไม่ได้แต่มันบอกว่า เหมือนไม่ให้เรานอนมันไม่ให้เรานอนรถไฟอ่ะ เอาจริงนะถ้าไม่ให้นอนรถไม่ให้เรานอนรถไฟเราจะไปนอนไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตู้มาวางก่อน วางที่พื้นนี้ได้ปะ โอเคมา โอ้โหของจะพังแล้วเนี่ย ต้องค่อยๆใช้ให้ดีเนี่ย เอาเฮ้ย วางผิดแถบด้วย โอ้โหเหลือเชื่อแต่ทั้งมันแล้วกันเท่ดีครับผม <laughs> เอาของที่ไม่จำเป็นไปเก็บก่อนแล้วกันเนาะ อะไรที่ยังไม่จำเป็นอ่ะ อืมพวกไม้พวกอะไรก็เก็บไว้ในนี้ก่อนแล้วกันเนาะ โอ้โหเจ้าเตียงเนาะเหล็กก็เก็บไว้ก่อน อืมเก็บไปก่อนแล้วกันผ้าพันแผล มันบอกให้เราห้ามนอนในรถไฟที่เคลื่อนที่ที่ผมขอดูเช็ครถไฟหน่อยดิ มันเกี่ยวกันไหมว่ารถไฟผมกำลังทำงานอยู่ แต่ผมยังไม่ได้ทำงานเนี่ยอย่าบอกนะว่าผมต้องเอาเตียงไปนอน ท้องถนนน่ะ ถามจริง มันนอนไม่ได้นะบนถนนน่ะ <laughs> เอา แล้วผมสามารถหยุดรถไฟได้ปะ อย่านะอย่านะ รถไฟก็ไม่ได้ทำงานดีนะ แต่เตียงอันนี้มันใช้นอนไม่ได้อะ จบแล้ว โอ้โห ขอลองอีกทีแล้วกันบทสรุปแล้วมันนอนไม่ได้ครับเพื่อนๆ ผมบอกเลยว่า ผมคงต้อง เอาเตียงไปนอนที่บ้าน โอ้ยบอกเลยว่า งานหยาบแน่ๆ เอาไปนอนบ้านหลังนู้นนะ น่าจะไปวางแล้วไปนอนได้แล้วมั้ง บนรถไฟนอนไม่ได้ <laughs> โอ้ยอย่าพึ่งเด้ออย่าพึ่งง่วงเด้อ มา แรกๆก็ซุนๆแบบนี้แหละนะครับผม เอ๊ะทางไหนทางนี้คือทางขึ้นใช่ไหม กี่ทุ่มแล้วเนี่ย ตีหนึ่งกว่านะผมยังไม่ได้หลับได้นอนเลย โอ้ยมันขึ้นไม่ได้มองไม่เห็นวะ โอ้ยติดอะไรครับเนี่ยติดกระป๋อง โอเค มา นอนได้ไหมบนนี้ บนนี้ก็ใช้นอนไม่ได้ เอ้า คือเขาบอกว่าห้ามนอนบนรถไฟเคลื่อนที่ โอ้โห แสดงว่าเราอาจต้องมาวางไว้โบกี้หน้าแน่ๆ ผมขอลองขยับรถไฟไปหน่อยดิ มันจะเป็นไงมันจะเกี่ยวกันไหม ผมอยากรู้อ่ะ ดรอปความเร็วลงให้หมดโอเค รถไฟหยุดแล้วใช่ไหม คือผมอยากรู้ไงว่า ผมจะเอาเตียงไปนอนอ่ะมันจะนอนได้ไหม รถไฟกำลังเคลื่อนที่อยู่นะฮะตอนนี้ หยุดยังวะ หยุดเถอะหยุดเถอะพี่ เอ๊ะสภาพโอเคหยุดละเรียบร้อย <laughs> โอ้ยชีวิตนอนนอนไม่ได้ครับ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยผมคิดว่านะสมมติถ้ามัน มันนอนตรงนี้ไม่ได้ผมคิดว่าอาจจะต้องไปนอนตรงอื่น โอ้ยพังพังค้อน ผมบอกแค่นี้ค้อนพัง <laughs> โบกี้นี่โบกี้ไหนวะเนี่ย เอ๊ะมันอาจจะไม่ใช่โบกี้ที่ไว้สำหรับนอนก็ได้นะ เดี๋ยวผมขอไปไปดูแถวๆตรงอื่นดิโอ้ ตรงอื่นก็ไม่น่ามีอะไรนะฮะ อ้าว แล้วผมนอนในในรถไฟผมไม่ได้หรือครับเนี่ย โอ้รถไฟตัวเองแท้ ตายแล้ว โอ้โหง่วงนอน ทำไมมันถึงนอนไม่ได้ ผมคิดว่านะมันอาจจะเป็นรถไฟ ผมว่าอาจจะเป็นที่รถไฟก็ได้นะ บางที รถไฟมันอยู่ไกลเกินมันอยู่บน บนถนนเกินไปอ่ะผมว่า เอ้าพัง เอื้อ แล้วเราจะทำยังไงเนี่ย อ๋อ ทิ้งเฉยเลยอย่าพึ่งเพื่อน มันต้องใช้เหล็กใช้ไม้ใช่ไหม โอ้โหพังที่ตรงที่นอนไม่ต้องใช้ก็แล้ว โอเคสร้างมันมา แต่อันนี้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย อันเก่าอ่ะมันพังแล้วอ่ะ มันทำอะไรไม่ได้หรอ เดี๋ยวผมต้องขยับรถไฟไปอีกหน่อยแน่ๆเลยวะมันเหมือนกับว่ารถไฟมันคาอยู่บนสะพาน มันอาจจะเป็นในส่วนของบั๊กก็ได้เนาะหรือแบบไม่ใช่บั๊กอาจจะเป็นแบบ เพราะอันนี้แหละ อะไรเงี้ย รถไฟไปข้างหน้าบอกว่าวะ โอเค เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องกดเดินหน้าดิ ไม่ไปแฮะ อ๋อ โอเคเดินหน้าไปเดินหน้าไป เออ drop ความเร็วมันสักหน่อยไหม เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันแรงเกินไป โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวไปดูที่ว่าผมนอนได้เปล่า ยังนอนไม่ได้เหรอ โอเคโอเคผมว่าน่าจะหยุดรถไฟก่อนอะ รถไฟมันเคลื่อนที่อยู่ ปิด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  เบรกเบรกเบรกล้อตาย <laughs> หยุดยังวะน่าจะหยุดแล้วมั้ง เอ้ยนี่นอนได้แล้ว เออ <laughs> โอ้สวัสดีตอนเช้า แต่สภาพร่างกายเราดูไม่ดีเลยนะ โอ้โหแล้วน้ำเราก็จะหมดด้วย แย่แน่ๆทั้งน้ำทั้งอาหาร ตาย ผมบอกเลย ทิ้งไปคอนพัง เดี๋ยวเก็บของให้หมดแล้วกัน ไปลุยเลย let's go อันนี้มันเอาไปตี เอ้ยตีได้เหรอแต่ตีคงตีนั่นมันพวกนั้นไม่ได้มั้ง ไปไปเดี๋ยวต้องลงกลับไปหาของก็เดะ โอ้ยบางทีมันก็ยุ่งยากอะเนาะ พวกซอมบี้มันก็ทำให้ยุ่งยาก หาวิธีนอนตั้งนาน โอเคตอนนี้ก็น่าจะเก็ตละ ซอมบี้มาแล้วครับผม เอ๊ะไปสำรวจบ้านให้หมดนะครับ อ๋อซอมบี้โคตรเยอะเลยเนี่ย มองดีนี่ซอมบี้เยอะมากเลยเนี่ย ไม่มีอะไรเลยครับผมตามกล่องพวกนี้ มียังมีไม้กระดานอยู่อันนี้ยังหาไม่ครบ ไปสำรวจหมู่บ้านนี้ให้ให้ละเอียดนะฮะ โอ้ยอาจจะมีจังหวะบางช่วงกระตุกนะฮะ มา ซอมบี้ตัวนี้ใช่ไหม นี่แหละ โอ้ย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 นี่ไงนี่ไง นี่ไงลบโอ้โอ้เนี่ยมันเรียนมันเรียนเลย นี่ไงหน้าหงายไปดิหน้าหงายไปดิ เวยังไม่อัพนะผมรอไม่อัพ เหนื่อยมากๆโอ้ ตามพวกนี้ไม่มีอะไรนะฮะ ไม่มีของเลยครับผมในบ้านหลังนี้ เอาสิ เอาสิยังไง โอ้ยเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเพิ่งอ่าติดติดติดเหรอติดเหรอโอ้เวลอัพโว้เฮ้ย อัพเลยดีนะ ความแข็งแกร่งหรือสุขภาพดี ผมว่าผมต้องอัพสุขภาพไปบ้างเนี่ย โอ้เถอะสุขภาพนี่คือเลือดนี่เองโอเคผมคิดว่า อาจจะยังไม่จำเป็นมากเท่าไหร่นะ ผมคิดว่าเราน่าจะอัพพวกเกี่ยวกับพวก อ่า stamina มากกว่านะความแข็งแกร่ง น่าจะอัพพวกความแข็งแกร่งมากกว่าผมคิดว่าน่าจะจำเป็นมากกว่า เพราะว่าเราจะได้แบบ dash ไวๆไง อุ้ยอุ้ยมันมันอืดมันอืด มันติดมันติด โอ้ยหัวระเบิดโคตรโหด มาเลยเพื่อน มาเลยเพื่อน ยังไงครับ ง้างง้างง้าง ง้างโอ้ย จะหลบเข้าไปหามันทำไมครับเนี่ย <laughs> ผมยังงงกับตัวเองเลย เฮ้ย ป้าป้า ไม่มีอะไรแฮะ บอกมีตู้มีน้ำไหมตู้เย็น โอเคมีน้ำเนี่ยมาเนี่ยกินเลย <laughs> ต้องกินครับผม โอ้มีมี painkiller มีน้ำ มีน้ำโอเคสวยงาม มีขนม มีขนมแฮะ โอ้โห โอ้โหนี่แหละ ขอสักห่อเถอะ <laughs> ตัวเองจะไม่ไหวแล้วเนี่ย ของว่างเปล่าผมในตู้ ป่ะสำรวจต่อนะครับอุ้ย พี่อ้วน ไม่ได้แล้วพี่อ้วนเราจะยุ่งกับพี่อ้วนไม่ได้ ไม่งั้นเราแย่แน่ๆขอฟาร์มเหล็กเยอะๆหน่อยได้ไหม เพราะว่าตอนนี้ผมต้องการของเยอะมาก อุ้ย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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแหม ไม่ได้มองโอ้มันทำไมอืดจังวะ อึ๊บเออ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นช่วงเย็นเลยนะเนี่ยผมตื่นมานะช่วงเย็นเลยอ่ะ เอาแล้วไง ไม่เป็นไรอ้าวติดเหรอ โอ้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 ตัวนี้มันตีโหดตีโหดตีสองที โอ้โอ้ โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มันค้างค้างค้าง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหนื่อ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 ย เหนื่อยมากๆเลยเนี่ยโอ้ยสับสนสับสนที่ตัวเองอยู่ แย่แล้วแย่แล้ว ใช้ painkiller แล้วว่ะ โอเค มา ต้องระวังเลยนะผม โอ้ยบางทีมันก็ เจอตัวไม่ดีก็แบบสู้ไม่ไหว มีเหล็กสี่นะฮะต้องการเหล็กอีกสักหน่อยเพื่อจะทำโต๊ะ craft อีกขั้นหนึ่ง เหมือนโต๊ะทำเหล็กน่าทำพวกอาวุธนะ ผมอยากได้อาวุธปืนมากๆเลย แต่ดูจากตรงนั้นน่าจะยากอยู่ มีขนมอยู่นะฮะ ของว่างเลย ตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะครับผม เราต้องกลับไปนอนก่อนใช่ไหมเนี่ย เมื่อกี้ผมน่าจะตื่นเย็นเกินไปว่ะ โอ้ห้อง โอ้โอ้โอ้ย ยังไงครับ โอเค ดัดออกหน้า โอเค หัวแตกไปดิ หัวแตกไปดิ <laughs> แต่ตัวเองเหนื่อย โอ้ไม่ไหวว่ะ ต้องออกจากที่นี่ว่ะ มองไม่เห็นนะครับ อือ ออกจากบ้านหลังนี้โดยด่วนเลย ไป เอาละ เราใกล้ถึงบ้านเราละ ถึงรถไฟของเรานะฮะ คือตอนนี้ผมก็เริ่มพอรู้อะไรบ้างแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กันใน part หน้าดีกว่า เนาะ ตอนนี้ผมขอเก็บของก่อน มี โอเค มีสิบแล้วนะครับผมตอนนี้ของ แล้วก็ตังค์ เฮ้โอเค ประมาณนี้นะ ผมว่าน่าจะไปนอนได้แล้วบ้างเนี่ย ขอเช็คหน่อยดิ โอเค เราสามารถเรียกได้นะว่านอนกี่ชั่วโมง มันต้องนอนสิบชั่วโมงแน่ๆเลย ลองดู มันตื่นมาในช่วงเวลาไหน ผมอยากรู้เหมือนกัน นอนนานเหลือเกิน อุ๊ย โอเค ตีห้าเนาะ ก็ถือว่าเป็นเวลาที่โอเคอยู่นะ อันนี้เป็นของที่ผมทิ้งกันเนี่ย แล้วผมทิ้งทำไมเนี่ย แสดงว่าผมวางไม่แม่น อันนี้ทิ้งไปเถอะ <laughs> ปล่อยมันไป โอเค เป็นเวลาตีห้าเนาะ ก็รอนะผม โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ ก็ถือว่า ไม่มีอะไรมากมาย ผมก็ถือว่าเรียนรู้กันไปเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกัน